ร้าน Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Call of Duty Warzone Modern Warfare สาม และ Call of Duty Mobile นะครับ สามารถเติมได้ทุกแพลตฟอร์มในราคาประหยัดถูกสุดๆ สามารถเติมได้ที่แอดไลน์ Richman Shop มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมง่ายเติมไว เติมเกมกับร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาเรียกว่า แนะนำสายฟรีแล้วกันว่าช่วงนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สามารถหา skin นะครับ หาพวก เลเวล Battle Pass เนาะในกรณีที่แบบอาจจะไม่ได้สายฟรีขนาดนั้นอาจจะเติมให้ Battle Pass นอกนั้นก็จะฟรีหมดอะไรเงี้ยเนาะหรือว่าสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยวันนี้ก็จะมาบอกแนวทางกันว่าเออกิจกรรมเนี่ยสำหรับคนเล่นใหม่ก็จะบอกเป็นช่วงๆนะครับ สักประมาณปีหนึ่งผมจะทำสักประมาณ สองสาม คลิปนะครับสำหรับพวกกิจกรรมภายในเกม Call of Duty Mobile นะครับเพราะว่าจะได้ช่วย ให้คุณผู้ชมทุกคนเนี่ยมาเล่นกันแล้วก็ทำกิจกรรมกันด้วยนะครับสำหรับตัวเกมที่เขามีให้มาบางกิจกรรมก็ได้ของดี บางกิจกรรมก็เรียกว่าเข้าร่วมก็อาจมีโอกาส ไปดีในด้านต่างๆเลย เช่นกิจกรรมการแข่งก็มีนะครับ เช่นเก็บแต้มแรงได้ถึงนะครับคุณสามารถ มีสิทธิ์เข้าไปแข่งขันได้นะครับ ในทัวร์ที่เขาจัดมาให้เนาะก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็บางทีบางช่วงเนี่ยถ้าคุณผู้ชมมาเล่นหรือว่ามาทำภารกิจช่วงนั้นได้ก็อาจจะมีพวกของ Legend แจกด้วย เช่นปืน Legend skin ของ skill ต่างๆ หรือ skin ปืนอะไรต่างๆ ในระดับ Legendary นะครับ ซึ่งเป็นของที่หายากแล้วก็ เซิร์ฟเซิร์ฟเราอย่างที่รู้กันไม่ค่อยจะแจกอะไรขนาดนั้นนะครับ ซึ่งก็แนะนำว่าเออถ้าใครสายฟรีเนี่ยดูคลิปนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์กันพอสมควรนะครับเนาะ แต่ถ้าสำหรับใครสายเติมนะครับที่กำลังหานะครับร้านเติม ซี พี นะครับหรือเติมเกมต่างๆ มากมายนะครับ แนะนำร้าน Richman Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับนะแล้วก็ตอนนี้มีกระดานเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ เป็นกระดานเจ้าตัวนี้นะครับ กระดาน Diamond Cutter นะครับ skin Type ยี่สิบห้านะครับ Laser Edge นะครับ ก็เป็น skin ที่สวยมากๆเลยนะสำหรับผมผมมองว่า clean นะครับ แต่ผมไม่ชอบ scope นะอย่างเดียวเลย เรียกว่า scope มันไม่เหมาะสมกับครับว่าปืน Legend เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตัวละครอันนี้ดูดีมากนะครับ เรียกว่าเป็นอะไรที่น่ารักมาก เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นรินโยชิดะนะครับ เป็นร่างผมทองนะครับ มันมีร่างผมดำก็คืออันที่แล้วนะครับ กับอันนี้ร่างผมทองจะเป็นในมากับ Mac สิบ Legend นะครับ แต่ร่างผมดำจะมากับ Groza Legend นะครับแล้วก็ ใครชอบร่างไหนคิดว่าร่างไหนน่ารักก็โอเคนะครับ ถ้าร่างนี้มันไม่เอาผ้าคลุมมา มันไม่เอาหมวกมาผมว่าสวยนะครับ แต่ร่างที่แล้วผมว่ามันดู clean ดูอะไรกว่า มันดูแบบดุดันดูแบบ เป็น สาวคลั่งสาวบ้าอะไรประมาณนั้นปะเออไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีดนะครับในกระดานนี้สวยด้วยนะครับเนาะสำหรับใครที่เป็นสายเติมนะครับร้านเติมเกมร้าน Richman Shop นะครับแล้วก็มาจัดกันได้เลยในเกมนะครับเนาะประมาณนี้นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ดูได้ทั้งสายฟรีและสายเติมนะครับสำหรับใครที่เออเป็นสายเติมแล้วก็อยากสะสมพวกของในกิจกรรมต่างๆ ที่เขาเอามาแจกเอามาให้แลกกันนะครับ ก็สามารถมาสะสมได้ดูกันได้นะครับเนาะ ประมาณนี้อย่างแรกนะครับที่เรียกว่าอ่า สำหรับแต่ละคนเลยเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรม login นะครับ เรียกว่ากดมามันจะอยู่ตรงไหนว่าแถวนี้ใช่ปะ อันนี้จะเป็นภารกิจที่ได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นภารกิจ ที่โอ้โหเยอะแยะมากมายเลย อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับ สู่แลกเหรียญเนี่ยเหรียญคุณก็สามารถเอามาจากพวกนี้ได้แหละนะครับ กิจกรรมตามนี้นะครับเนาะ สามารถอ่านได้ตามนี้เลย และอันนี้ที่ผมบอกครับ ถ้าคุณแบบเออเล่น rank ไปเรื่อยหรือว่าสายฟงสายฟรีเนี่ย สามารถเล่นทำกิจกรรมพวกนี้แล้ว quest แล้วก็เล่นผ่าน rank ก็ได้นะครับ ถ้าอยากให้มันได้หลายๆอย่างนะครับ ก็เป็นการฝึกไปด้วยได้ rank ด้วย แล้วก็ถ้าเราเก็บแต้มเราก็อาจจะไปทัวร์นี้ก็ได้นะครับ ที่ใช้เก็บแต้มนะครับ เป็นแบบโซโล่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ การ login นะครับ login สามวันนะครับ แล้วก็เล่นเนี่ยเล่นหกแมตช์ประมาณนี้เนาะมันจะได้เลเวล Battle Pass ด้วยได้บัตรอัพปืนด้วย อันนี้ค่อนข้างคุ้มนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ดีนะเป็นบัตรการ rank นะครับสำหรับใครที่เออ เรียกว่า อยากได้บัตรการ rank สักหน่อยนะครับ เป็นแบบ ทำให้เราแต้มไม่ลดอะเวลาเราเล่นพลาดหรืออะไรก็เออมันก็โอเคนะสำหรับผม แล้วก็ skin นี้ครับ เอช ดี อาร์ นะครับ Lucky Seven เนี่ยเหมือนจะเป็น skin collab ด้วยนะครับ เป็น skin collab ด้วยนะ ก็ น่าจะเป็น skin ม่วงที่ limited นะครับ น่าจะไม่เอากลับมาแจกอะไรนั่นแหละเนาะ เพราะส่วนมากของขายอะที่เป็น limited นะครับ แม่งส่วนมากชอบเอาวนกลับมาขาย แต่ว่าของแจกที่เป็น limited อะมันไม่ค่อยวนจริงๆนะครับ เป็นอะไรที่ดูดีนะ สำหรับสายฟรีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภารกิจอ่า Battle Pass นะครับ ไม่เชิง Battle Pass เด็ มันก็เป็นภารกิจแนวสัปดาห์นั่นแหละของซีซั่นแต่ละซีซั่นนะครับ ที่ผมแนะนำเลยคือถ้าคุณอยากได้เวล Battle Pass เนี่ยภารกิจพวกนี้ค่อนข้างดูดีนะครับ ผมไม่รู้ว่า สามสี่ ภารกิจอาจจะได้สักหนึ่งเวลหรือเปล่าอ่าห้าภารกิจน่าจะได้หนึ่งเวลนะครับ เพราะว่า เออเนี่ย อันนี้มันแจก สี่พัน บางภารกิจก็แจก สี่พัน บางภารกิจก็แจก สองพัน นะครับ เราก็จะได้บัตรอัพปืนกับเหรียญเครดิตเอาไปแลก skin ในร้านค้าเครดิตได้ด้วยนะครับค่อนข้างดีนะครับ แต่ละสัปดาห์ก็จะมีเหมือนกันนะครับ ผมก็ค่อนข้างจะ ชื่นชอบพวกบัตรอัพปืนนะครับ แล้วก็เหรียญเครดิตเนาะเพราะเหรียญเครดิตเนี่ยสามารถเอาไปแลกของต่างๆได้ เช่น perk อะไรที่เพิ่มมาใหม่ๆในแต่ละซีซั่นนะครับ มันสามารถไม่ทำภารกิจก็เอาพวกแต้มเครดิตไปแลกได้ แล้วก็ skin ปืนอะไรต่างๆ ก็แต้มเครดิตแลกได้เหมือนกันนะครับ พวกอะไรอย่างเงี้ยคุณก็มาดูได้เลยว่าเออมันจะเป็นสัปดาห์ของแต่ละสัปดาห์ สัปดาห์ที่ห้ายังไม่ปลดล็อกก็แสดงว่าเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเออมันจะปลดล็อกวันไหนนะครับ เราสามารถกดไปทีมันจะบอกเลยนะภารกิจจะอัปเดตทุกวันพฤหัสอ่าเออก็ว่าไปนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Challenge Pass นะครับเนาะ ก็ไม่แน่ใจว่าต้องเติม Battle Pass หรือเปล่านะ แต่ว่าของผมเติมไปแล้วซีซั่นนี้แต่ว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ามันขึ้นก่อนหน้านั้นแหละ อันนี้เราก็เล่นไปเราสามารถได้บัตรทองไปสุ่มเป็นกล่องทองนะครับ แล้วก็ มีของเยอะแยะเลยอะนะครับ แล้วก็ได้เหรียญอันนี้ด้วยนะครับ Challenge Token อันนี้ไม่แน่ใจว่าเอาเหรียญไปทำอะไรเหมือนกันนะ แต่ว่าเออนี่ไง นี่เอาไปแลกตรงนี้นะครับ สิ่งที่แนะนำให้แลกสำหรับสายฟรีก็จะเป็นของม่วงอะมั้ง ของม่วงน่าจะเป็นของที่โอเคที่สุดแล้วสำหรับสายฟรีนะครับ แล้วก็ของม่วงบางอันก็อาจจะเป็นปืนที่มี scope มองง่ายเอออันนั้นน่ะน่าเก็บมากๆนะครับ แต่ถ้าอันนี้ก็พวก ปืนธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบนะครับว่าลายไหนสวยนะครับ แต่ผมแนะนำว่าสายฟรีเนี่ยตัวละครค่อนข้างหาลำบากหน่อยนะครับเรียกว่าเออถ้าเจอตัวละครไหนเป็นตัวผู้หญิงตัวผอมตัวบางร่างเพรียวเนี่ยก็ค่อนข้างแนะนำให้เก็บเลย มันจะมีมาให้ login รับอยู่นะครับ แต่ก็นานๆทีเนาะส่วนมากก็จะเป็นตัวละครแบบตัวเบิ่มๆแบบเนี่ยอย่างนี้แหละนะครับ แต่ก็เออมันก็ดีกว่าตัวละครเดิมแหละเนาะประมาณนั้นนะครับสำหรับแต้มพวกนี้เนี่ยเราสามารถมาแลกเป็นกรอบโปรไฟล์ได้นะครับ หรือว่าเป็นอันนี้ได้เนาะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรอะ calling card เออเป็น calling card ที่สามารถขยับได้ด้วยน่ารักนะครับ แล้วก็กรอบโปรไฟล์เนี่ยค่อนข้างเท่นะครับไปแอคคนนู้นคนนี้ได้อยู่นะครับ มันขยับได้มันดุกดิกดุกดิกน่ารักดีนะครับ แล้วก็มีพวงกุญแจด้วยนะครับไอธีมนี้ก็จะเป็นธีมแมวนะครับ แมวกับราเมงอะไรประมาณนั้น แล้วก็มีเป็นเพลงด้วยนะครับ เป็นแผ่นเพลงสำหรับใครที่แบบเออเล่นเกมนี้แล้วก็อยากฟังเพลงหน้าล็อบบี้อะไรอย่างเงี้ยก็ จัดได้นะสำหรับผมผมไม่ว่ากันสำหรับผมผมมองว่าถ้าไม่เป็น skin ปืนหรือ skin skill พวกเนี้ย อันนี้เป็น skill score streak นะครับ หรือ skill operator เนี่ยมันก็จะมีมาให้แลกเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่เออเล่นสมมติเล่นปืนไฟบ่อยปืนไฟก็เคยแจกเป็น skin legend ไปนะครับ ก็เออกิจกรรมพวกนี้ผมอยากให้มาตามนะครับ บางทีมันให้อะไรเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบัตรคูปองโกนะครับ บัตรบัตรเปิดกล่องทองนะครับ เรียกว่าเอาไปเปิดกล่องที่มันสามารถใช้ ซี พี ซื้อนะครับ เราสามารถใช้บัตรทองเนี่ยใช้แทน ซี พี ได้เลยนะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับ บัตรทองเนี่ยหายากแนะนำให้เก็บไว้นะครับทำให้คุณมีโอกาสได้ของ rare ๆได้เยอะนะครับ เพราะว่าของ rare ๆมันไม่จำเป็นต้องเป็น legend ไม่จำเป็นต้องเป็น mythic นะครับ บางอันในกล่อง ระดับ epic ระดับม่วงเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เยอะแล้ว เช่นหมัดทองที่คนชอบกันหรือว่าเป็นตัวละครตัวนี้ที่คนเขาหากันนะครับ ตัวที่คนชอบเล่นกันใน เอ็ม พี เออตัวเนี้ยโรเซ่นะครับ ก็มาจากการสุ่มกล่องเหมือนกัน แต่ถ้าคุณมีบัตรทองคุณก็บางทีอาจจะเป็นช่วงโปรโมชั่นของเกม อาจจะเป็นช่วงกิจกรรมช่วงเทศกาลเนี่ยคุณสะสมบัตรทองไว้เนี่ยสิบใบน่าจะเปิดได้สิบทีนะครับอ๋อเดี๋ยวผมพามาดูก่อนนะว่ามันสามารถไปตรงไหนได้บ้างนะครับ บัตรทองใช้เปิดอันนี้ไม่ใช่อันนี้มัน lucky box น่าจะเป็นพวก crate ประมาณนี้นะครับ บัตรทองน่าจะใช้ได้นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าต้องสะสมให้ได้เท่าไหร่นะ บางกล่องมันก็ใช้เป็นบัตรทองแดงเห็นไหมมันจะใช้เป็นบัตรทองแดงนะครับ บางกล่องก็จะใช้บัตรทองคือกล่องที่มัน rare ๆหน่อยอ่ะเออ มันจะใช้เป็นบัตรทองนะครับ ก็พยายามมาดูเอานะครับ ผมไม่รู้ว่าเนี่ย อันนี้ผมกดดูมันยังไม่มีอันไหนที่ใช้บัตรทองไงก็เลยแสดงให้เห็นไม่ได้นะครับ ว่าเออกล่องไหนเขาใช้บัตรทองกันนะครับเออนี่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  ไอ้กล่องพวกนี้ใช้บัตรทองใช่ไหมผมมีสิบห้าใบเนี่ยเอ่อ skin ตัวละครพวกนี้ถ้าคุณผู้ชมชอบเนี่ยบางทีกดสิบครั้งอาจจะออกก็ได้หรือว่าถ้าใครสะสมยาวๆก็มีโอกาสได้มากขึ้นด้วยนะครับเนี่ย skin นี้ก็ลายสวยนะครับ เออประมาณนั้นนะ แล้วก็มีปากกระเป๋าด้วยสำหรับใครเล่น บี อาร์ แล้วก็สนใจนะครับกรอบโปรไฟล์ก็มีนะครับ แล้วต่อนั้นมันจะอยู่ในพวก crate นี่แหละนะครับ ไม่ใช่ strongbox อ่ะตรงนี้มันน่าจะใช้ ซี พี กับบัตรทองแดงเนาะ แต่ว่า crate เนี่ยน่าจะใช้เป็นบัตรทองนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ ส่วนอะไรที่เป็นของ legend เนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ มันก็เป็นข้อจำกัดของสายฟรีบางอย่างเนาะ แต่ว่าอะไรที่เป็นกล่อง epic เนี่ยใช้บัตรทองได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บาง skin ที่เป็น limited ที่ผมเคยเห็นมันผ่านมาก็ใช้บัตรทองได้สบายๆเหมือนกันนะครับแล้วก็ มันเป็น เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด Collab อันนั้นที่ scope มันโกงๆหน่อยอ่ะถ้าจำไม่ได้มันมีหลายสีหลายสไตล์อันนั้นก็ใช้บัตรทองได้นะครับเนาะเผื่อใครที่แบบรออะไรแล้วมันใช้บัตรทองได้ก็สะสมไว้นะครับสำหรับบัตรทองนะครับ ประมาณนี้เนาะ ส่วนต่อมาในสายฟรีไปตรงไหนได้บ้างก็ไปร้านค้าเครดิตครับ มันมีไม่กี่ที่หรอกสายฟรีนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเอ่อโอ้โหพวงกุญแจมันมีให้แลกด้วยเหรอวะ นี่อันนี้ร้าน C นะครับ เราก็สามารถเลยเลือกได้เลยว่าเรียงจาก สูงไปต่ำจากต่ำไปสูงก็จะเป็นราคาถูกไปสูงนะครับอันนี้ถ้าเราอยากซื้อ skin ปืนนะครับ ใช้แต้มประมาณ สองหมื่น นะครับเพื่อแลก skin epic เนาะ ก็ก็มารับชมได้เลยเนาะอันนี้ก็เป็นพวงกุญแจระดับ epic นะครับ อันนี้ก็เป็น skin ปืนนะครับ เนาะชอบลายไหนอะไรไหนก็มาจัดกันได้นะครับนะ พยายามเลือกเอาตามชอบเลยนะครับ ผมแนะนำเนาะไอ้ตรงเนี้ยนะ ก็แต่ก่อนเนี่ยผมเล่นช่วงแรกแม่งมีแค่ ไอ ดี ไอ เอช ทองกับ ไอ ดี ไอ เอช อันนี้แล้วก็เอ่ออะไรอีกวะมีไม่กี่อันอะตอนนี้คือเผลอๆมาดูทีแม่งมีจะครบทุกปืนในเกมแล้วมั้งเนี่ย แล้วก็มีพวก calling card อะไรขยับได้พวกนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจโอ้ย skin มีดมีด้วยเหรอเพิ่งรู้ ก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ ตัวละครก็มีนะ ตัวละครก็มีก็ความสวยก็ในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็พวงกุญแจระดับ epic ก็ใช้แต้มแรก หกพัน นะครับ ก็ ค่อนข้างสมน้ำสมเนื้อหน่อย ตัวละครก็มีหลากหลายตัวเลยนะ อุ้ยเยอะนะนี่ทำไม่เล่นไป ถ้าใครอยากชอบตัวผอมๆก็มาพวกตัวละครผู้หญิงก็ได้นะ อืม นอกนั้นก็มีเยอะมากมาย ผมเลื่อนมายังไม่สุดเลยเว้ย อันนี้อาจากสูงไปต่ำนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับเนาะสำหรับเครดิตเนาะสำหรับเครดิตหาจากไหนก็เล่นปกติครับทำภารกิจแล้วก็อย่างที่ผมบอกครับเนาะไอ้พวกเนี้ยเราก็สามารถได้เหรียญเครดิตได้เหมือนกันนะครับ ก็คือกดไปที่คำว่าภารกิจด้านขวาเนาะ มันก็สามารถเห็นไหมมีภารกิจที่ได้เหรียญเครดิตตรงนี้นะครับ ในแต่ละสัปดาห์เราก็มีภารกิจที่ได้เหรียญเครดิตด้วยก็ได้บัตรอัพปืนด้วยนะครับค่อนข้างดีนะครับนะ มามาดูตรงหัวข้อพิเศษก็จะเป็นกิจกรรมตรงนี้แหละที่ผมเคยพูดไปแล้วนะครับ แล้วก็กดมาตรงนี้เสร็จอันนี้จะเป็น Challenge Pass นะครับ จะเป็นในช่วงนี้เนาะใครที่มาทำเนี่ยเหลือเวลาอีกแปดวันนะครับ ทางขวาบนดูได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีกิจกรรมเนาะ ฝ่าฝืนอะไรเนี่ยนี่ก็เราเราก็สามารถมารับเพิ่มได้ก็มี quest ตามนี้ให้ทำเลยไหมอยู่รอดครบ ห้า นาทีใน บี อาร์ นะครับ login รายวันนะครับ ชนะหนึ่งแมตช์ใน เอ็ม พี จัดอันดับก็คือหมด rank แล้วเราก็มากดเอ่อเริ่มเหรอตรงนี้เหรอ ขอพลังงานไม่พอต้องรับก่อนอ่าขอลองรับนะครับ เราก็กดเริ่มใช่ไหม อ้าวมันต้องใช้กี่อันวะ อ๋อใช้สามอันนะครับใช้สามอันในการหมุนหนึ่งครั้ง พอเราหมุนครบสิบครั้งยี่สิบครั้งก็จะมีเนี่ย skin ระดับฟ้าอันนี้น่าจะเป็น skin ระดับม่วงนะระดับสุดท้ายเอ้ยนี่สีสวยวะ สี sapphire ด้วยที่โคตรเงาอ่ะเฮ้ยสวยสวยอันนี้สวย ประมาณนี้นะสำหรับอ่าเอ้ยอันนี้ยังอยู่ไหมเนี่ยผมมองผมนึกว่ายังมันหายไปแล้วนะ อันนี้น่ายังอยู่นะครับน่าจะหมดวันที่ยี่สิบสองเดือนนี้นะครับไม่แน่ใจนะครับผมก็ไม่ได้ทำ quest แล้วผมไม่ชอบ เอ็ม โฟร์ อันนี้นะครับก็ สามารถมาแตะอะไรเนี่ยเปิดใช้ได้ไหม เมื่อเราเก็บครบทุกยี่สิบห้าเศษนะครับเราสามารถมาแตะเปิดใช้ให้มันครบสี่ สี่ส่วน แล้วเราก็จะได้ เอ็ม สี่ Black Gold Royal ก็คือเจ้าปืนตัวนี้นะครับเป็น skin legend ของ เอ็ม โฟร์ นะครับ ก็เห็นใน rank คนก็ทำภารกิจได้ไปหลายคนแล้วนะครับแล้วก็บท บี อาร์ ก็เล่นได้ M อ่า เอ็ม พี ก็เล่นได้นะครับสำหรับ เอ็ม โฟร์ นะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็มีไต่หอล่าสมบัติอันนี้จะเป็นพวกเสีย ซี พี ซะมากกว่าที่ผมเบาโลคัสสายฟ้าไปนะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับสายฟรีในช่วงนี้นะครับก็มาแนะนำกันนะครับว่าเฮ้ยเขามีกิจกรรมอะไรนะครับเนาะ สายฟรีก็มีทางนึงก็จะเป็นอ่า Battle Pass นั่นแหละนะครับก็เดิมๆนะครับไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเออเวลามีกิจกรรมใหญ่ๆของสายฟรีช่วงไหนผมก็จะมาทำคลิปแนะนำกันนะครับเนาะ ก็สำหรับสายฟรีที่เล่นไปเรื่อยๆเนี่ยขยันเล่นหน่อยก็มีโอกาสได้แต้มเนี่ยเลเวลละเจ็ดสิบ เจ็ดสิบก็สะสมแต้มเครดิตอย่างที่ผมบอกครับมันสามารถเอาไปแลกในร้านค้าเครดิตได้นะครับกดมาร้านค้าแล้วก็ไปร้านค้าเครดิตเนาะ แล้วคุณอยากแลกมันส่วนไหนอาจจะเป็น skill นะครับ skill เนี่ยผมแลกไปหมดแล้วนะครับ calling card ก็อยู่ตรงนี้ เนาะ อาจจะเป็นพวก skin อะ backpack ก็มีนะครับอาวุธก็มีแพ็คสุดคุ้ม แพ็คสุดคุ้มพวกนี้ผมไม่รู้ว่ามันได้อะไรบ้างน่าจะได้ข้างในทั้งหมดเลยปะ เออสำหรับใครที่เป็นมือใหม่อุ๊ย แน่ ไอ้เหี้ยแม่งได้บัตรอัพปืนอย่างนี้โอ้โหสองร้อยห้าสิบใบเป็นอะไรที่โคตรดี คืออย่างอื่นนะมันมีหมดแล้วเว้ยผมต้องการแค่เนี่ยบัตรอัพปืนอะแม่งของดีนะอันนี้บอกเลยของดีนะครับ บัตรอัพปืนปืนหนึ่งถ้าอัพให้เวลเต็มน่าจะใช้ประมาณสี่ถึงหกร้อยใบนะครับแล้วแต่ปืนเนาะ เนี่ยบางอันก็มีลดราคาด้วยเฮ้ยอันนี้ลดจากพันสองร้อยเครดิตเหลือ ร้อยยี่สิบเครดิตอ่ะเอ้ยกดได้เลยนะอันนี้ลายสวยด้วยนะถึงจะเป็นลายฟ้านั่นแหละนะครับแต่ว่า ม่วงกับฟ้าก็ไม่ได้ต่างกันมากถ้าวัดในแน่เรื่องลายปืนนะบางฟ้าบางอันก็มีลายสวยเนี่ยอันนี้ก็สวยนะครับแล้วแต่ผู้ชมจะจัดเลยนะ อันนี้เดี๋ยวผมหลังทำคลิปเสร็จเดี๋ยวผมมากดอ่ากดเหมาให้หมดเลยแล้วกันเพราะแต้มเครดิตผมเยอะมากนะครับ เนาะเพื่อเอาบัตรอัพปืนเนี่ยบัตรอัพปืนเนี่ยถ้าเราซื้อสองแพ็คเนี่ยก็อัพได้เต็มหนึ่งปืนแล้วเพราะมันใช้หนึ่งสี่ถึงห้าร้อยใบหกร้อยใบประมาณนั้นนะครับก็ ประมาณนี้เนาะสำหรับแนวทางลู่ทางของสายฟรีนะครับในเกม Call of Duty Mobile นะครับเอาจริงเกมเรามันไม่ได้มีผลกับ skin ขนาดนั้นแต่ว่าเออความสวยงามครับความอยากสะสมอยาก มีไว้ในครอบครองเนาะมันก็ต้องมีกันบ้างของต้องมีนะครับสำหรับสายฟรีก็ไม่ต้องท้อไปนะครับเกมนี้ถ้าคนที่มันมีปืนแพงๆมันตายเราก็เก็บได้นะครับ อย่าไปคิดมากนะครับ ถ้ามันเก็บไม่ได้เอออันนั้นมันค่อยแบบเอออยากเล่นอยากอะไรหน่อย แต่นี่มันเก็บได้บางปืนผมลังเลที่จะซื้อผมก็รอไปเจอเขาในแมตช์ในเกมก่อนแล้วก็ยิงไม่ให้ตายแล้วก็ไปเก็บมันมานะครับ ก็ลองดูว่ามันดีไหม ถ้าดีแล้วค่อยซื้อหรืออะไรนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากเติม ซี พี เอาไปซื้ออะไรต่างๆเนี่ยก็ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับสำหรับนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ คลิปอาจจะไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่ามือใหม่หรือใครที่แบบเป็นสายฟรีหรือใครที่แบบ เป็นสายเติมด้วยสายฟรีด้วยอยากสะสมของอะไรในเกมให้มันครบๆอ่ะเออมาดูคลิปเนี้ยมันเป็นลู่ทางให้ได้จริงนะครับ ประมาณนี้แล้วกันถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ